อัปเดตนะครับเรื่องราวของแอนโทนีกันนะครับ ล่าสุดนะครับอลันเชียเรอร์นะครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษนะครับของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ ได้ออกมาโจมตีแอนโทนีนะครับว่า ตอนนี้นะครับแอนโทนีนะครับเพิ่งทำไปแค่1แอสซิสต์นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถสร้างประโยชน์ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อลันเชียเรอร์นะครับวิจารณ์ในเกมล่าสุดนะครับที่เจอกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับว่าแอนโทนีนะครับไม่สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ ดูเหมือนว่าตำแหน่งการเล่นของเขายังสับสนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลงทุนกับแอนโทนีไปทั้งหมด 86 ล้านปอนด์ แอนโทนียังโชว์ฟอร์มได้ไม่คุ้มค่าตัวนะครับมีสื่อวิจารณ์เขามากมายจริงๆในเวลานี้นะครับท่านสามารถฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในลิงก์ข้างล่างได้นะครับคลิกได้เลยนะครับขอบคุณครับ